ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ KTM และ Husqvarna หลังจากที่บริษัทวรูมจำกัด ได้ยุติการจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2567 ล่าสุดเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม KTM และ Husqvarna ได้ประกาศเข้าสู่ยุคที่ 4 ในการกลับมาทำตลาดเมืองไทยอีกครั้ง ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ก็มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย เริ่มจากข่าวดีก็คือว่า บริษัทแม่ได้เข้ามาทำตลาดและจัดจำหน่ายด้วยตัวเอง ซึ่งก็คงจะถูกใจแฟนคลับ KTM ทุกๆคน ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่า การตั้งราคาครั้งนี้ของ KTM จะออกมาในรูปแบบใดสำหรับบริษัท FT Industrial Supply ประเทศไทยจำกัด จะเป็นเพียงผู้นำเข้าให้กับ KTM เท่านั้นสำหรับข่าวร้ายของ KTM ในครั้งนี้ก็คือว่า จากเดิมที่เคยมีขายรวมทั้งหมด 10 รุ่น ถูกยกเลิกไป 6 รุ่น ประกอบไปด้วย 200 Duke 250 Duke 390 Duke RC 390 390 Adventure และ 790 Duke เหลือเพียง 4 รุ่นเดิมก็คือ 790 Adventure 790 Adventure R 890 Duke R และ 350 EXCF 6 Days โดย KTM ได้มีการเพิ่ม 2 รุ่นใหม่ นั่นก็คือ 890 Adventure R และ 300 Six Days ก็เท่ากับว่า การเปิดตัวครั้งแรกของ KTM ในยุคที่ 4 เบื้องต้นจะมีจำหน่ายรวมทั้งหมด 6 รุ่น โดยทำการตัดรุ่นขนาดเล็ก 200 cc 250 390 cc ออกไปอย่างน่าเสียดาย ต้องมาติดตามข่าวสารกันต่อไปครับว่า KTM นั้นจะมีการปรับแผน เปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอะไรเพิ่มเติมไปจากนี้บ้าง สาเหตุสำคัญที่ KTM ได้ทำการยกเลิกการจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็ก ก็อาจเป็นเพราะว่า ในช่วงสุดท้ายของวรูมนั้น ได้มีการจัดโปรไฟไหม้ โปรฟ้าผ่าทำให้ราคาของตัวรถนั้นมีความผันผวน และต่ำกว่าความเป็นจริง ดังนั้นรออีกสักระยะหนึ่ง เพื่อปรับความรู้สึกของแฟนคลับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วถ้ามีการปรับราคาขึ้น ก็อาจจะถูกตำหนิจากแฟนคลับ KTM ในช่วงเวลานี้ก็เป็นได้ อย่างไรก็ตาม 790 Adventure 790 Adventure R 890 Duke R ที่เคยวางราคาไว้ 500,000 กว่าเกือบๆ 600,000 บาท ก็มีการจัดโปรฟ้าผ่า โปรไฟไหม้เช่นกัน การเปิดราคาครั้งใหม่ จะออกมารูปแบบใด จะแพงขึ้นกว่าเดิมไปสักแค่ไหน คงต้องมาติดตามกระแสข่าวกันอย่างใกล้ชิด จากข้อมูลเชิงลึกยืนยันเข้ามาครับว่า การเปิดราคาครั้งใหม่ จะไม่แพงอย่างแน่นอน สามารถแข่งขันในตลาดได้ ทั้งกับค่ายของยุโรปด้วยกันเอง หรือกับค่ายญี่ปุ่น ส่วนทางด้าน Husqvarna จากเดิมมี 5 รุ่น ได้ถูกยกเลิกไป 1 รุ่น นั่นก็คือ สวัสดพิเลน200 ส่วน 4 รุ่นเดิมยังคงจำหน่ายต่อไปก็คือสวัสดพิเลน401 วิทพิเลน401 นอเดน901 และ FE 350 เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ FE 350 Pro แต่ยังคงเป็นปี 2023 อยู่นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นสต็อกเดิมที่ยังคงค้างอยู่ แต่ยังไม่ทันได้จำหน่าย ก็มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างบริษัทใหม่ สำหรับ Norden 901 ที่เพิ่งเปิดตัวไปวันที่ 1 กรกฎาคม พศ 2566 ก็คือเมื่อ 1 ปีที่แล้ว มีตัวเลขการจับจองที่สูงพอสมควร แต่ไม่สามารถนำเข้าและส่งมอบรถได้ ใครที่ยังคงรอคอยกันอยู่ อีกไม่นานคงได้ขี่กันอย่างแน่นอนครับ นับเป็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ KTM และ Husqvarna ในการเดินหน้าเข้าสู่ยุคที่ 4 หลังจากที่ผู้จำหน่าย 3 รายแรก ได้ยกธงขาวยอมแพ้ตลาดเมืองไทย ประกอบไปด้วยบริษัทคุณค่าคอร์ปอเรชั่นจำกัด ตามมาด้วยบริษัทเบิร์นรับเบอร์จำกัด และล่าสุดบริษัทวรุมจำกัด มาถึงครั้งนี้บริษัทแม่เข้ามาทำตลาดและจัดจำหน่ายด้วยตัวเอง น่าจะทำให้แฟนคลับของ KTM และ Husqvarna มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ